กราบขอบพระคุณไปทางด้านผู้สนับสนุนที่ร่วมเดินทางไปกับช่องลีถองจี Channel ของเราด้วยละกันครับ สนใจอยากเป็นผู้สนับสนุนติดต่อสอบถามราคากันได้ครับ ก่อนที่จะรับชมคลิป กรุณาถอดรองเท้าด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ
อีกหนึ่งแบรนด์ของคนบุรีรัมย์นะครับ วันนี้ก็ลงเซต8x8 นะครับ เดี๋ยว พามาให้ชมมาให้ดูนะครับผม โอกาสดีเลยนะครับ TN Audio โอ้นี่ครับผมเจ้าของ นี่เจอตัวแล้วสวัสดีครับผม เห็นกันแต่ในนิ่มเอ็กเพรส
ยี่
<laughs> ไปส่งของเจอกันอ่ะวันนี้ช่างตั้มลงเซต8x8
8ครับ ลง8x8
ตู้เวทเป็นตัวไหนกัน
เทอร์โบครับ ลงเทอร์โบ
ลงเทอร์โบ
ไอ ตัวนี้เป็นสเปคตัว4ใบ10,000
4ใบ10,000
ใช่ แต่วันนี้ก็เอาตัวท็อปมา
อ๋อแล้วตัวนี้ได้4ใบ10,000ไหม
ตัวนี้ไม่ได้
อ๋อไม่ได้ใช่ไหม
ถ้าราคาที่ร้านจะอยู่ที่3,500
ประชาสัมพันธ์นะครับไปยังรถยนต์ที่จอดอยู่ทิศตะวันออกของโดมนะครับ
ใบละ 3,500
ให้ทุกท่านขยับรถออกด่วนเลยนะครับ
อันนี้คือตัวท็อปเลยใช่ไหมอาจารย์
ตัวท็อปครับ
เส้นทางเข้า
เป็นเทอร์โบ
ใช่
หน้ายังไง
โรงเรียนนะครับ
ตัวนี้เป็นหน้าตัด
เส้นทิศตะวันออกนะครับ
หน้าตัด
ให้ขยับรถด่วนเลยนะครับ ให้นำรถของท่านไปจอดอยู่ข้างนอกนะครับ
คือ คอนเซปต์งานอยากให้เขาฟังของถูก
วันนี้เราอนุโลมให้จอดในไหลทางนะครับ
ว่า มันดังได้แค่ไหน
ตามถนน
ที่อาจารย์บอกว่า 4 ใบหมื่นนี่คือ
ภายในบ้านนะครับ จอดตรงนี้ไปก่อนนะครับหลังจากพรุ่งนี้
เป็นงานตัวเริ่มต้น ฮะตะแกรงฉีกหู
ก็
เช้า
อ๋อตะแกรงฉีกมือจับก็เป็นโซ่ไม้
ไม้
ก่อน
ใช่
แต่ก็คือ
8 นาฬิกานะครับห้ามนำเข้ามานะ
body ทุกอย่างเหมือนกันกับ
ทุกอย่างเหมือนกันหมดเลย
ครับสำหรับพ่อค้า
ตัวนี้เลย
ใช่
แม่ค้าและผู้แสดงสินค้าทุกท่านนะครับ
แต่ตัวนี้แค่ตะแกรงปั๊มเพิ่ม
ขอบคุณครับ
ตัวมือจับเหล็ก
ใช่
แต่ขอบเหล็กได้เหมือนกัน
เหมือนกันหมดเลย
พวกน็อตอย่างนี้ได้ไหม
ได้ได้ได้
4ใบหมื่นแต่ถ้าตัวท็อปก็ใบละ3,500
ใช่ ใช่
ส่งได้ไหม
ราคาส่งมันขึ้นอยู่กับพื้นที่
อีสาน
อีสาน400
400
ครับนอกเหนือจากนั้นก็490
หนักกับค่าส่งจริงๆนะเนาะ
จริง
ตู้ไม่ได้แพงนะพี่น้อง
<laughs> ดูแพงวะ
อันนี้เป็นฝีมือคนบุรีรัมย์อีกหนึ่งแบรนด์นะครับผมนี่นะครับสีอาจารย์ใช้ตัวไหนนี่ขูดได้ไหมโอ้แข็งเลย
ได้ครับได้อีฟ็อกซี่ เคลือบแลกเกอร์ด้วย ผสมแลกเกอร์ให้มันแข็ง
เนี่ยดูอ่ะอาจารย์แกลงคือแบบไม่ต้องกลัวฝนกลัวแดดเลยอย่าใช้คำว่าพ่นนะเกือบจะชุบให้เลยนะเนี่ย <laughs> ลงโหดมาก นะครับอันนี้เป็นแบรนด์ของคนบุรีรัมย์เรานะครับอยู่อำเภอประโคนชัยใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับประโคนชัย
ติดต่อสอบถามได้เลย
ใช่
นะครับเบอร์โทรศัพท์
เบอร์โทรก็ตามนี้เลย
อ๋อนี่เบอร์ตามนี้เลย 09277 3 ตัวแล้วก็ 1335นะครับรับผลิตตู้ลำโพงมีกี่สูตร
หนึ่ง ใช่ ตอนนี้ก็หลักๆเลยนะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณ4 ถึง 5สูตรครับ แต่ที่ทำอยู่ประจำก็มีแค่2สูตร
ขายดีเลย
ขายดีเลย BV กับเทอร์โบเนี่ย
BV Turbo
ครับ
ไม้ที่อาจารย์ใช้เป็นไม้อะไรครับตัวนี้
ตัวนี้เป็นไม้อัดแท้ครับ
ไม้อัดแท้เลย
แต่ไม่ใช่ตาภูเขาแค่นั้นเอง
ยี่ ก็คือถ้าจะเอาตราภูเขาก็แจ้งได้แต่ราคาก็
ใช่ครับก็ขอแค่ราคาไม้ขึ้นมาอีกนิดนึง
อ๋อนะครับแต่ไม้ตัวนี้ก็ไม่ต้องห่วง
ไม่ต้องห่วง
ไม่มีแตกอาจารย์เก็บมุมเก็บอะไรให้เรียบร้อย
ผม ขายไป หลายปีแล้วนี่ ยังไม่มีใครมาบ่นว่าไม้แตกเลย
ซุ่มอยู่ในเขตพนมรุ้ง
<laughs> อ่า
<laughs> นี่นะครับผมอ่ะอันนี้เป็นเสียงกลาง
เสียงกลาง
อันนี้ก็จัดจำหน่ายเหมือนกันใช่ไหมอาจารย์
เหมือนกันครับ
1x1 2x2 ก็มี
ใช่ ตัวนี้เอาปากฮอนโหลดมา
นี่ โอ้นี่แบบหน้าขาว
ฮอนโหลด
ฮอนโหลด
ใช่ครับฮอนโหลด
อันนี้ก็คือทำจัดจำหน่ายเหมือนกัน
ใช่ครับ
หน้าตรงทำไหมอาจารย์
หน้าตรงก็ทำ
ถ้าทำ
แต่ว่ากระแสไม่สู้ตัวนี้
อ๋อตัวนี้ก็ถือว่าตัวชูเหมือนกัน
ตัวนี้มาดีกว่า ครับ
ตัวนี้12 นิ้วโหลด 2x2
ใช่ครับ
แหลมอาจารย์ใส่ได้ทั้งพอยโซสใส่ได้ทั้งจรวดเลยไหม
ครับใช่ ดอกแซก วันนี้ใส่ดอกแซกมา
แซกนะพี่น้องไม่ใช่แหลมโอ้แซกอาจารย์เรียกแซกเลย <laughs> อู้นะ นะคำว่าแซกนี่แบบคิดถึงสมัยก่อนเลย ก็ อันนี้เป็นตัวที่ใช้งานเนาะก็จะมีรอยถลอกหน่อยแต่ถ้าว่าเป็นมือหนึ่งก็จะเป็นแบบนั้นเลย
ใช่ใช่ตัวนี้เป็นตู้ที่ผมใช้งานเอง ครับนี่เป็นตู้
ถ้าแบบนี้สเปคนี้เลยอาจารย์จัดจำหน่ายอยู่ที่
4,500
4,500 บาท
ครับ
โหลดเรซิ่งอาจารย์ขึ้นเองขึ้นงานทั้งหมดเลยบอก
ใช่ครับ
โอ้สวยมากครับอาจารย์แต่สีก็ถลอกหน่อยเด้อเพราะว่ามันเป็นตัวที่ออก demo นะครับ
ตอนนี้รับทั้งเครื่องไฟทั้งอะไรแหละก็ถลอก
ทำหมดเลย
ใช่
งานเครื่องไฟอาจารย์รับด้วยไหม
รับครับรับ แต่ก็นานๆทีได้ไปปีละ2 ครั้ง
รับยังไงงานไฟหรือว่าเวที
เป็นงานไฟงานเครื่องไฟงานบุญงานบวชอะไรพวกนี้
อ๋องานบุญงานบวช อ๋อ
ครับ
ลงเซตไหน
แล้วแต่เจ้าภาพจ้าง4มั่ง8มั่งนะเสียงดังตามตัง
อ๋อเสียงดังเรามีเสียงดีเราก็มีนะ <laughs> อ่ะอีกหนึ่งเจ้าแล้วกันครับผมถือว่ามีโอกาสนะครับผมไม่ได้ไปบุกโรงงานสักทีเห็นพี่ดำไปถ่ายหลายรอบแล้วแต่ผมมีแต่ผ่านอย่างเดียวก็ วันนี้โอ้หนูเอา
สวัสดีครับผมโอ้
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยใครวะ
โอ้ถ่ายก่อนโอ้ดูอ่ะ
ใครวะ อันนี้
คุย
สัมภาษณ์อยู่ใช่ไหมนี่
สัมภาษณ์เรื่องแซกอยู่
เรื่องเซ็ก
คุยเรื่องแซกอยู่
ดอกแซกวันนี้เอาดอกแซกมา
เซ็กเหรอ เอาเลยทำไมไม่เอาเสียงกลางตัวใหม่มา
กลางตรงไหนไม่ทัน
ไม่ทัน เอาคุยกับตาน้อยไปคุยกับผมเยอะแล้ว
อ๋อเดี๋ยวคุยเรื่องแซกก่อนโอ้ครับผมอ่ะก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับพี่ตั้มนะครับหรือว่าเป็น
ครับ
TN Audio รับก็ถ้าสูตรอื่นก็ทักมาแล้วกันถ้าพี่ตั้มทำได้ก็เดี๋ยวจะทำให้
ใช่ครับ ก็
เอางานดีกว่าไหม
ถ้าเป็น มันสูตรที่ร้านเรานะที่เป็นของเรา ที่อื่นไม่เคยมีอ่ะก็จะเป็นออเดอร์10
ครับ อ๋อ
ออเดอร์10
อันนี้ก็คือทำ
ใช่ จะเป็นสไตล์แบบ
สำหรับรถยนต์ของร้านค้าและบูธแสดงสินค้า
นุ่มๆ ฟัง เพราะๆ
เจ้าของเครื่องเสียงทุกคัน
อ่ะก็ฝากไปด้วยนะครับก็คือ
เมื่อนำรถเข้ามาให้รีบนำแผ่นลง
อีกหนึ่งช่างแล้วกันคนบุรีรัมย์บ้านผมนะครับ
แล้วนำรถไปจอดยังสถานที่
TN Audio
ที่จัดเตรียมไว้ให้
สนใจผลงานก็เบอร์โทรศัพท์ที่ลงให้
เพราะไม่อนุญาตให้รถยนต์ทุกคันจอด
ครับ
ติดต่อสอบถามรายละเอียดด้านหลังไมค์ดีกว่าเนาะจังตามเนาะ
ภายในโรงเรียน เด็ดขาด
ได้ครับ
บางทีผมอาจจะแจ้งไม่หมด ขอบคุณด้วยแล้วกันครับ
ใช่
ใครที่อยากมาฟัง 16 17 นี้ที่บ้านถลุงเหล็ก
อ่ะ
โรงเรียนเนาะเจอกันได้
ชุดนี้ก็จะเป็นชุดที่ใช้งานจริง ใช้งานจริงเลย
demo 2วันเลยไหม
ใช่ฮะ
แล้วก็เจอกันนะใหญ่
ไม่ไม่มียัดไส้รุ่นนี้ คือใช้งานจริง ราคาลากย่าแน่นอน
ดอกลำโพงวันนี้ผลิตภัณฑ์ตัวไหน
PR
TR ผู้สนับสนุน
ครับ PR
อุ้ย
แน่นอนอยู่แล้ว
อยากฟังแล้วพี่น้อง ขอบคุณช่างตั้มด้วย เดี๋ยวให้ติดตั้งอุปกรณ์ก่อน
ครับผม
อีกหนึ่งนายช่างของเราบุรีรัมย์ครับผม